โอเค กลับมาเข้าสู่ SAS4 Zombie Assault กลับมาอีกครั้งหลังจากที่ห่างหายไปเล่นสกรรมแบบใช้เดี่ยวมาถึง3ตอนด้วยกันแล้ว โอเค เข้าสู่ SAS4 เหมือนเดิม ก็จะเข้าสู่ภารกิจที่ 7 ที่เราจะต้องคอยคุ้มกันไม่ให้ ซอมบี้บุกเข้า ที่ปลอดภัย ก็เป็นภารกิจหนึ่งใน7ภารกิจ ที่ได้มาในเกมตั้งแต่ต้น เลย single play เหมือนเดิม ภารกิจชื่อ Last Stand ผู้รอดชีวิตกลุ่มสุดท้ายจากดาวอาทิตย์กำลังรอ การสลายตัวอยู่ที่จัตุรัสในกลางตลาดแต่ทว่าพื้นที่นี้กลับไม่ปลอดภัยและเราไม่มีเวลามากพอที่จะขวาง ทางเข้าได้ทุกทาง มีซอมบี้เป็นหลายพันตัวบุกเข้ามาในพื้นที่ฉะนั้นเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้อง คุ้มกัน ขัดขวางการบุกรุกรานของมันให้ได้ไม่ว่าจะเกิดขึ้นอะไรก็ตาม ไป perk โบนัสไม่ใช้ไม่จำเป็น cutscene ก็คือว่าจะมีกลุ่มซอมบี้บุกเข้ามาพร้อมกับสปอตไลท์ ที่ฉายจากข้างบน อันนี้เราจะต้อง ขัดขวางไม่ให้ซอมบี้บุกเข้ามา เริ่มกันแล้ว ใช้อาวุธอาร์ก็จะมีข้อได้เปรียบแบบนี้แหละ มันกำจัดศัตรูที่อยู่รอบข้างได้ มาแล้ว ส่วนไอเทม อย่าเพิ่งเก็บ ก็คือมันจะมี achievement การขวางซอมบี้ด้วยเนี่ย ก็คือ NLL คือว่า ไม่ศัตรูบุกเข้าห้องนิรภัยได้แม้แต่ตัวเดียว ถ้า hardline คือ ไม่ให้ซอมบี้บุกเข้า แนวป้องกันแนวแรก วางป้อมปืนรอไว้เลย เพราะเดี๋ยวต้องได้ใช้แน่ ยังพอรับมือได้ โอเค มาเพิ่มแล้ว กลางออกมาแต่ยังไม่ได้ ซอมบี้โลมาแล้ว ซอมบี้โลนี่ตัวปัญหา แต่ด้านหน้าทำแทบทำอะไรไม่ได้ นี่เลยเหตุผลว่าทำไมถึงต้องกาง ต้องวางป้อมปืนไว้ เริ่มใกล้แล้ว ตัวนี้อีกแล้ว มันจะมาจากซอมบี้มันจะมาจากฝั่งนี้ หลักๆแล้ว ปล่อยเข้าไป เหมือนพักหลังๆก็มีพรให้ซอมบี้ นี่รวมกลุ่มอีก ก็คือยังไม่เคยหมดกลุ่มนะ หมด ซอมบี้ธรรมดา มันโผล่ที่ เราไม่ให้มันโผล่ มันจะซ่อนเลยใช่ไหม เฮ้ย มันวางป้อมปืนเกินเฉย ซอมบี้อ้วนมาแล้ว เห็นลือกันว่าซอมบี้อ้วนมันจะลด ค่าสถิติ ความผู้รอดชีวิตถึง25ราย ถึง5ราย ที่ส่วนใหญ่ก็ กัดทีละหนึ่ง โหมดนี้เหมือนเป็นการ reload cancel หมดรอบที่ หมดกลุ่มที่6กลุ่มที่7กลุ่มที่7ก็จะมาเริ่มมากันเยอะแล้ว ซอมบี้เกลื่อนเต็มไปหมดเลย มาเพิ่มแล้ว เฮ้ยพลาดเป้า โอเคกลุ่มสุดท้าย ก็คือพวกที่จะเริ่มพาคนหนีไปแล้ว เริ่มพาคนหนี นี่คือเป็น โอ้ย เกือบหลุดแนวหน้า อีกแล้วเหรอ โอ้โหมอบ หมด ถ้าเอาอาชีพนี้คือต้องเล่น single multiplayer เอาของไม่ทันหมดเวลาพอดี โอเค ภารกิจที่7ภารกิจนี้ ก็ของกากาก็และเกลือ เหมือนเกือบ เกมใดเกมนึงโอเค จบกันเท่านี้สวัสดีครับ